สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกนะครับ เป็นหมวกกันน็อกแบรนด์KYT ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วครับนักแข่ง ระดับ GP ระดับอะไรก็มีใช้กันนะครับ ระดับ ในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกนะครับ หรือทัวร์นาเมนต์เอเชียนักแข่งบ้านเราหรืออะไรเงี้ยครับ วันนี้เราก็มานำเสนอเป็นตัวเป็น KYT รุ่น NF-R นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองชมกันก่อนครับ ตัวนี้เจ้า NF-R เนี่ยนะครับ ก็เป็นหมวกกันน็อก Full Face นะครับ หน้าตารูปทรง ดีไซน์สวยงามเลย เราดูตั้งแต่ภายนอกก่อนนะครับ เจ้าตัวภายนอกนะครับก็เป็น Full Face มีช่องลมด้านบน นะครับ แล้วก็เปิดลมก็สไลด์เอาสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ภายนอกเนี่ยดูครับ มีดีไซน์อารมณ์ของ หมวกที่มี Aerodynamic นะครับ ด้านท้ายอย่างเงี้ยก็มียื่นออกมาครับ ดีไซน์ก็สวยงามครับ ดีไซน์ของเปลือกเนี่ยก็จะมีเรื่องครีบเรื่องการ aerodynamic เรื่อง การลู่ลมอะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ช่องลมด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สำคัญนะครับ เจ้าตัว NF-R นะครับ KYT NF-R เนี่ยเป็นหมวกที่มีเขาเรียกว่าเป็นกันแดดด้านในนี่ครับ คือกันแดดด้านในก็คือเราสไลด์นะครับ ด้านนี้ เราเลื่อนโดยบริเวณด้านข้างตรงหูเนี่ยนะครับ ก็คือกันแดดด้านในเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมวกฟังก์ชันหนึ่งที่สะดวกใช้งานครับ ก็คือไม่ว่าเราเดินทางกลางวัน หรือว่าจะเย็นจะค่ำอย่างเงี้ยบางทีกลางวันเราก็ต้องเอาแดดกันแดดลงมา ค่ำหน่อยแล้วก็เอาแดดขึ้นไปก็สะดวกใช้งานนะครับ ตัวนี้มีแบบ ตัวกันแดดด้านในนะครับ ก็ออกแบบมาการใช้งานง่ายๆครับ สไลด์เพียงสไลด์ด้านข้างนะครับ แล้วก็โดยรวมของหมวกเนี่ยก็ยังคงความแบบสวยงามดีๆ เท่ๆไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านในนะครับว่าเจ้าตัวKYT NF-R เนี่ยด้านในหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวEmergency Relief นะครับก็เป็นตัวปลดเวลาฉุกเฉินนะครับ เราดึงปุ๊บเนี่ยครับตัวนี้มันก็จะหลุดออกมานะครับ อย่างในรูปนะครับ มันก็จะทำให้เรา เวลาอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยก็จะทำให้ เราถอดหมวกได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ สายรัดคางนะครับ ก็เป็น DD Ring นะครับ ก็เป็น DD Ring DD Ring เนี่ยก็เป็นหมวกใน การแข่งขันในรุ่นที่ซีเรียสหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นDD Ring กันนะครับ ก็เป็นห่วง2ห่วงนะครับร้อย เข้าไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมร้อยให้ดูนะครับเอาเข้าไป2ห่วงแล้วก็ร้อยกลับมาตรงกลางนะครับ1ห่วงนะครับ ตัวกระดุมแดงๆเนี่ยเป็นตัวแค่ตัวเก็บปลายสายเฉยๆนะครับ เก็บไป นะครับอุ้ย นะครับและนวมของเขานะครับก็ออกแบบมาดีไซน์ก็เป็นผ้าแบบ นุ่มให้ความนุ่มความกระชับพอดีนะครับแล้วก็สามารถถอดซักล้างได้ที่สำคัญถอดซักล้างได้บางทีหมวกกันน็อกเราใช้ไปแบบ นานๆมีเปื้อนบ้างเหม็นบ้างสกปรกอะไรเงี้ยแล้วก็ถอดซักล้างได้นะครับตัวนวมภายในนะครับและเจ้าตัวNFR เนี่ยนะครับ ก็มี วัสดุเดี๋ยวผมพูดเรื่องของวัสดุนะครับตัวนี้เขาเรียกเป็นตัว Advanced Thermoplastic นะครับก็เป็น Thermoplastic ที่มีความ แข็งแรงอะไรเงี้ยมากขึ้นว่าง่ายๆถ้าเอาง่ายๆนะครับก็จะประมาณนี้สีสันของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายอย่างเงี้ยอย่างพวกนี้ก็เป็นลายนักแข่ง replica นะครับแล้วนี่เป็นลายกราฟิกนะครับก็จะมีแยกเป็นลาย replica ลายกราฟิกแล้วก็เป็นสีพื้นก็มีพวกดำเงาดำด้านอะไรพวกนี้ก็เป็นสีพื้นคือทรงทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ทรงทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็จะแตกต่างกันที่ ลายที่สีของหมวกแต่ละรุ่นแต่ละอันอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็ที่สำคัญตัวน้ำหนักของเขาเนี่ยครับน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าไม่หนักนะครับสำหรับหมวก full face ที่มี กันแดดด้านในนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,500 กรัม นะครับ1,500 กรัมบวกลบนะครับแล้วเรื่องมาตรฐานเราก็ไม่ต้องกังวลครับมีมาตรฐานมอก.นะครับก็ มั่นใจได้ในความปลอดภัยในการใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับและในส่วนของพวก ชิลอะไรพวกนี้เราก็มีเป็นชิลแต่งได้ชิลดำชิลอะไรพวกนี้เราก็ซื้อเพิ่มได้หรือชิลใสเป็นอะไรอะไรพวกนี้ ก็ซื้อเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองดูนะครับก็จะมีหลากหลายสีครับนี่เป็น อะไรเอสปาคาโลนะครับตัวนี้ก็เป็นทำในรุ่น NFR ด้วยก็สีสันก็สวยงามตัวนี้จะเป็นสีด้านนะครับ สีด้านอันนี้เป็นลายกราฟิก ทั่วไปนี่เป็นเงาเงาอะไรเงี้ยครับก็มีหลากหลายให้เลือกใช้งานกันไปนะครับสำหรับ KYT รุ่น NFR นะครับราคาก็จะลดหลั่นกันไป replica กราฟิกแล้วก็สีพื้นนะครับยังไงสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับทาง CHANG MOTO ทางช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook นะครับ Line @changmoto นะครับเว็บไซต์ changmoto.com นะครับแล้วก็ CHANG MOTO Channel ไงก็ฝากติดตามฝากเตือนกันด้วยนะครับผมสำหรับ CHANG MOTO Channel สำหรับเพื่อที่จะมาได้ฟังการแนะนำสินค้าใหม่ๆจากทางเรานะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ